เหลือสามทีมไทย โยกกลับมาแล้วตวิเตอร์ไมล์รออยู่นานเลย ไม่ได้บูย่ามานานแล้วเก็บกดจัดๆแล้วตามถล่มดิวไปก่อนครับส่งไป
ดิว สี่ต่อสี่ครับซีน่า
สี่สี่สวยๆแต่ สี่สี่ ที่บุรีรัมย์เสียเปรียบครับเสียเปรียบแล้วโจรานน็อกไปแล้ว
โจนาน็อก
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่ได้ใช้ต่อด้วยเหลือกันอยู่สามคนจะมีช็อตปฏิหารไหมแล้วไหลมาต่อเอ็มซีโดนล้วงเอาแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ไม่ได้ใช้
โมสนาไล่มาโมชิ
ไหลเข้าไป เอาดิอ่ะไป
ตามโมชิตามมาอีกหนึ่งมาดิฮะซีน่าไล่ผมไปผมไม่ไป
เออ
ผมยังอยู่ตรงนี้แล้วกลางเชือกตรงนี้ขึงเชือกมาอ่าวิ่งตามเส้นมาสำหรับตัวเกตไฮเจอเส้นอะไรไม่รู้ฮะโอ้แล้วตรงนี้กลางโคโนทิ้งไว้ก่อนสองคนสามคนอ้อมมาแล้วจะลุมใส่ตัวเนมเลนแล้วด้านหลังเข้ามาช้อนบุรีรัมย์ไม่มีหลังแล้วตรงนี้หายไปก่อนแล้วเหมือนจะเป็นทวิสเตสไมล์น็อกไปหนึ่งบุรีรัมย์จะมีอยู่สามแล้วดึงขึ้นมาแล้วเหลือสามสามสมิงน็อกดาวน์ต่อเนื่องอยู่ดี
เสียแล้วเสียแล้ว โอ้โห
เอาแล้วมีโอกาสน็อกสองเนมเลนดึงกลับมาอีกเอาดิไม่ยอมล้มสักทีสำหรับทางฝั่งบุรีรัมย์เหลือแค่สองคนสุดท้ายแล้วถูกสามต่อเนื่องตรงนี้ไปเกตไฮกำลังจะตายเหลือเลือดไม่เยอะเท่าไหร่แล้วตรงนี้เป็นไดมอนด์เก็บสองเก็บสามเลยนะไดมอนด์
โอ้เก็บสามบุรีรัมย์ครับสำหรับ